โอ้ไฟดิสโก้
น้ำมันลงที่แบบ
สวัสดีพี่น้องทุกคนครับวันนี้ก็เรามาลองไปไหนไม่รู้ คืนเด้อ
ทำไมมันใหญ่จังอะ มันใหญ่เกินไปดูคลื่น
มีแต่ ที่เขาจอดแล้วก็ไปนั่ง
ยังหาที่ยังหาที่จอดไม่ได้นะครับ
สั่งอาหารกิน
ตอนนี้เรามาไกลแล้ว เราอยู่หาดวอนแล้ว ร้านคิโก้
อุ้ยสว
เอออันนี้สวย
ย
ดูเขานั่งพัก
นั่งกินเบียร์
ไงสบาย สบายครับ บอกเลยว่าที่บางแสนนี่โคตรเด็ดครับเฮ้ย ที่เที่ยวเด็ดครับที่เที่ยวเด็ด
เขายังทำไม่เสร็จเลย
วันนี้เขามีอะไรทุ่น ทุ่นลอยน้ำนะเป็นแพสามอันนะเขาตั้งอยู่แถวบริเวณศาลเจ้าพ่อแสน แต่ผมยังไม่ได้ไปดู นะครับ ร้านติดมัน คนเยอะ
พระอืม
คนเยอะครับ
จะอ้วกแล้วตอนนี้
แต่ผมไปกินมาแล้ว ผมไม่อยากเข้าไปกินอีก
มันไม่ใช่หมูทะ มันเป็นเออต้องไปนั่งตรงนั้น
นี่ครับ โรงแรมครามบางแสน ใครอยากมาพักก็มาพักที่นี่ได้นะครับ
เอาห้องน้ำตรงนี้เขาปิดอ่ะทำไมมืดตื้อ
ไม่รู้สิ
บอกตรงๆเลยปวดขี้มากเลยตอนนี้
นี่ครับ ร้านเอ่อ The Beach ครับ Beach The Beach Restaurant
สิริกูปวดขี้
ขาโบ๊ะบิ๊กใต้ต้นไม้เนี่ย
ฮะ
ขาโบ๊ะเลย
ไม่เห็น ตรงนี้มันบัง
ร้านนี้พนักงานดำมืด
วอน
โอ้มาร้านร้านอาหาร
เป็นคอนเสิร์ตครับ
ต้องสั่งสิงเชียวแหละ
มาที่นี่มีแต่ร้านอาหาร แล้วก็เด็กเสิร์ฟทั้งนั้นครับ